สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟค่ะ กับหัวข้อ เพื่อเข้าสู่บทชีวิตใหม่ อนาคตมั่นคงหรือยัง ความฝันใกล้เป็นจริงหรือไม่นะคะ กับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ความรัก การงานการเงินและเรื่องราวของเนื้อคู่นะคะ ภาพรวมพอสังเขปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันสม่ำเสมอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อติดตามกันทุกวันค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ราศีธนูธาตุไฟ คำถามแรกอะอนาคตมั่นคงหรือยัง เดือนกันยายนค่ะ เฮ้ยขารุกบุกเข้าไปค่ะ มุ่งมั่นไปข้างหน้านะคะ move on จะรีบไปไหนนั่นน่ะ เอ๊ะ งานนี้ กัดไม่ปล่อยนะคะ ไม่ปล่อยให้หลุดมือนะคะ สู้จนหยดสุดท้ายด้วยกำลังพละกำลังนะ แคล่วคล่องนะคะ กระฉับกระเฉง งานนี้ทำมายาวนานนะคะ ถ้าจะหางานใหม่ๆ ยังอยู่ว่างานเดิมๆอยู่นะคะ กรรมะนะคะ รุ่งเรือง ไปแห่งหน ตำบลไกลหลายถิ่นที่นะเลยนะคะ มีหุ้นส่วน ทั้งไกลและไกลสนับสนุนค่ะ นำพลังที่มีนี้ เออ เป็นท่านพี่ไปแล้วนะคะ บุญบารมีที่เข้มแข็งอังคารครูท่านทักไว้เลือดลมแข็งขันขยันทายดาวอังคาร นะ ได้ทำงานต่างประเทศนะ ติดต่อกับแดนไกล ที่ฝ่าฟันมานี่นะคะ อืม ติดต่อค้าขาย งานออนไลน์งานต่างประเทศการลงทุนนี้ ผ่านอุปสรรคปัญหามา แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตสำเร็จแล้วเป็นนักการเมืองนะคะ มฤตยูลึกลับเร้นลับ การงานนี้ ได้ทำงานที่มั่นคงไปอีกยาวนานนะ ติดต่อค้าขาย คนไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศค่ะ การงานนี้มีผู้ร่วมงานสนับสนุนนะคะ เริ่มต้น ด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ เป็นท่านพี่ไปแล้วค่ะ ด้วยบุญบารมี แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะ วัตถุนิยมสิ่งของอะไรปรารถนาได้นะคะ ด้วย ความ มุ่งมั่นตั้งใจนะ ตำแหน่งนี้ก็ มั่นคงแล้วนะคะ ตำแหน่งการงานค่ะ อ่า กรรมอาชีพนะคะ ทำมายาวนานค่ะ สิ่งใดในเล่านะที่ค้นคว้าดิ้นรนใฝ่หายังไม่เท่าความสุขสงบนะคะพบความสุขสงบแล้วค้นพบตัวตนของตนเองนะคะเป็นบรมครูผู้อย่างรู้ไปแล้วนะคะ นะพบคู่หุ้นส่วนคนรักคู่ค้าคู่ครองการงานนี้ก็เป็น เคยร่วมงานกันมาเก่าก่อนนะคะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะนักวิชาการนะคะปิดจ็อบได้แล้วนะ เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้านนะเป็นสายมูก็ได้นะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ ฝันเป็นจริงที่ไล่ล่ามานะสำเร็จแล้ว ขยันหารักได้ทำงานที่รักนะงานนี้งานวิชาการงานสอนงานที่มีโครงการระยะยาวทำไปจนแก่จนเฒ่างานนี้งานเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ค้านะไกลค่ะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ ทุกโฉลกโชคเฉลามากนะคะ เจรจาค้าขายคล่องนะด้วยปัญญาความรู้ความสามารถนะคะ ฝันเป็นจริงและเป็นนักไล่ล่าความฝันนะคะอนาคตมั่นคง กับคิดฝันและลงมือทำนะคะมีจินตนาการดีค่ะ ไปต่อกันที่ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอนาคตเขามั่นคงหรือยัง อีกฝ่ายหนึ่งมีคู่แล้วค่ะแต่งงานแล้วค่ะ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะสุขยั่งยืนยงนี้โชคดีที่สุดแล้วอีกฝ่ายมีบุตรแล้วค่ะ มีบุตรหลานบริวารร่วมกันแล้ว เออ เป็นเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะของชาวธนูนะคะ นะไปแล้วไปรับไม่กลับมานะคะเนี่ย แต่งงานมีบุตรแล้วค่ะชีวิตสมดุลลงตัว นะเป็นเศรษฐีค่ะ การเงินของ คนไกลค่ะมีคู่แล้วกับคนไกลนะ แต่ไม่เปิดเผยให้ใครได้ รู้นะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีบุตร มีคนรักแล้วมีเจ้าของแล้วค่ะเป็นเศรษฐี การเงินดีนะเคียงข้างกันเธอก็มีฉันก็มีเรามา ร่วมด้วยช่วยกันนะ คนละกระเป๋าแล้วก็มา สมรสสมรักนะเศรษฐีมาเจอกันค่ะ นะ คนสวยคนหล่อนะคะมีเสน่ห์นะมีคู่แล้วก็ยังหว่านโปรยเสน่ห์ออกไปค่ะ มีพลังที่จะทำการงานที่รักนะแม้จะมีคู่แล้วนะ มีเงินเหลือใช้เหลือเก็บนะ พลังงานนี้ก็ยังคง เดินทางติดต่อค้าขายเป็นคนไกลนะคะ ไปไหนไกลๆก็มีผู้คนหลั่งไหลสนับสนุนนะคะ การเงินดีค่ะอีกฝ่ายเป็นคนไกล เคยเดินทางไปหลายถิ่นที่เพื่อการศึกษาค้นคว้าวิชาก็มาต่อยอดกับงานศิลปะมีการเงินร่วมกันกับคนรักและ บริวารนะคะ เพื่อนเก่าของชาว ธนูค่ะนะอนาคตมั่นคงแล้วค่ะทั้งคู่ แต่ธนู ได้ทำงานที่ฝันนะคะ ปีกวิเวกวังเวงวิเวกวิเวโหวแล้วนะคะ นะรักโสดสงบสันโดษค่ะ นะมุ่งไปที่การงานกรรมปัจจุบันกรรม กับสิ่งที่ทำนะมีความสุขสงบมาเยือนนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ เป็นผู้แตกฉานในงาน คำถามต่อไปค่ะ ความฝันใกล้เป็นจริงหรือยังนะชาว ธนูธาตุไฟค่ะ เนี่ย ได้ทำในสิ่งที่รักนะการเริ่มต้นนี้ก็ได้ทำธุรกิจ เล็กๆอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ เริ่มต้นสดใสนะคะ มีโอกาสได้มีหลักแหล่งที่ทำกินของตนเองนะ การได้พึ่งพาตนเองก็เป็นที่พึ่งของตนคนอื่นนะ เข้มแข็งค่ะ ชัยชนะที่ได้มาการตัดสินใจครั้งสำคัญนะ พึ่งพาตนเอง ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่หาใครเลิศเลอ perfect ไม่มีบนโลกใบนี้ ก็เตรียมพร้อมเสมอกับโอกาสที่จะมาเยือนนะคะ มั่นคงกับ ความเข้มแข็งนะ นะก็ลงตัวกับการงานธุรกิจเล็กๆนะ ธุรกิจเล็กๆที่ทำด้วยรักแม้จะไม่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ก็ลงมือทำด้วยใจรักและเข้มแข็งนะคะ เป็นผู้ดูแลธุรกิจการงานนี้ด้วยตนเองเลยนะคะ กรรมอาชีพนะคะ รุ่งเรืองนะคะ ได้ ทำการงานนี้ ด้วย ตนเองลำพังเลยนะคะ ก็มีบริวาร นี่แหละ นี่ เขาหายไปที่ไหนเขายังส่องอยู่ นะ ก็ยังเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะ ยังส่องอยู่ค่ะนะ คนไกลค่ะ บอกแล้วเจ้าชู้ มีบริวารแล้วก็เป็นคนที่น่ารักนะ ชาวธนูอ่านี่แหละ ยังมุ่งมั่นต่อไป เลือดลมดีแข็งขันขยันธุรกิจนี้ก็เลือดลมดีขยันทำนะคะ แล้วก็ได้ใช้ปัญญาความรู้ความสามารถ ธุรกิจนี้มั่นคงธุรกิจเล็กๆที่เรียกว่ารักนะ เป็นคน ใจดีนิ่มนวลนะคะ มีคนไกลมาหมายปองค่ะ ความฝันของ ชาวธนูใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ คนใจดีอ่อนโยนนะคะมุ่งมั่น มี บุคลิก แข็งนอกนุ่มนวลในนะคะ ดูแล ธุรกิจของตนเองการตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือบริหารธุรกิจก็มีความสุขกับการเริ่มต้นชีวิตนะคะความฝันใกล้เป็นจริงมุ่งไปทางธุรกิจการงานค่ะ รักในงานที่ทำ ดูอีกฝ่ายค่ะความฝันใกล้เป็นจริงหรือยัง เอออีกฝ่ายนี้กัดไม่ปล่อยค่ะทำงานเก่ามายาวนานค่ะงานนี้ มีพลังเท่าไรก็จะทำกับงานเดิมนี้อ่ะมีพลังต่อไปอีกคิดเครียดวิตกกังวลก็อดีตจบไปแล้วค่ะ อนาคตก็ยังมาไม่ถึงค่ะ คิดมากคิดเยอะ พลัง นี้เอ๊ะ มันทำให้เจ็บป่วยนะ ดูสถานผู้ดูสถานการณ์ผู้คนรายล้อมแล้วเมื่อไหร่พักฟื้นหายไข้คืนชีพแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่นะก็รวยนะ คนรวยค่ะ การเงินดีค่ะ เสาในเรือนเสาหมุนมาในรอบสามสิบปีนะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นเศรษฐีค่ะ มีคู่แล้วค่ะสบายเห็นไหมอกหักรักคุดผิดหวังค่ะ เสียสละได้นะคะอ่าก็ ขอมีการเงินไว้ก่อน อ่าพยายามต่อไปเป็นคนขยันนะคะงานเกี่ยวกับงานที่ทำมายาวนานงานนี้ยังรากลึกลงไปงานบุญงานกุศล งานที่ทำโดดเดี่ยวลำพังก็ได้นะคะ โชคดีจากความขยันการงานนี้ ก็ทำมายาวนานแล้วค่ะถึงวันเวลาของเขานะที่จะได้ทำความคิดฝันให้เป็นจริงก็คืองานเก่านี่แหละนะ อืมทำคิดฝันให้มั่นคงระดับหนึ่งก็คือการเงินนะคะเป็นเศรษฐีค่ะเศรษฐีขี้เหนียว อ่าอนาคตเพื่อเข้าสู่ บทชีวิตใหม่นะคะอนาคต ใกล้มั่นคงแล้วนะคะกับธุรกิจเล็กๆนะเป็นเพียงการเพิ่งจะเริ่มต้นนะ กรรมอาชีพเนี่ย มีเกณฑ์ก็จะไป มีหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยเล็กๆของตนเองมุ่งมั่นต่อไป กับญาติมิตรพี่น้อง ที่ใกล้ชิดกันนะคะก็ยังคง เป็นการตัดสินใจ ที่เด็ดเดี่ยว มูฟออนไปข้างหน้าแล้วทางนี้ก็ปล่อยวางนะคะ คิดฝันเอาไว้ไม่ลงมือทำนะคะเฉยนะก็ ฝันที่จะใกล้เข้ามาเป็นจริงที่สุดก็คือการเงินนะคะ อกหักรักคุดผิดหวังค่ะเนี่ย ทั้งนี้นะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะมุ่งไปดูแลธุรกิจการงานกรรมะอยู่กับปัจจุบันกรรมนะคะดูแลเอาใจใส่ การงาน ด้วย ลำพังนะคะ สำเร็จค่ะ Humility เข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ ที่เหลือก็คือกำไรชีวิตนะคะ เข้าใจตนเองก็เข้าใจคนอื่น นะรู้จักตนเองก่อน ที่จะรู้จักใคร Transient เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ มีความหวังมีกำลังใจมีความสุขโสดสมถะ สันโดษนะคะ เชื่อมั่นในตนค่ะ เข้มแข็งกับ การตัดสินใจ พึ่งพาตนเอง comfort มีแสงสว่างที่ที่ปลายอุโมงค์ comfort zone ค่ะสบายแล้วค่ะนะ ดูแล กรรมอาชีพอยู่กับปัจจุบันกรรมค่ะ อนาคต มั่นคงแล้วความฝันก็ใกล้เป็นจริงนะลงมือทำเองค่ะ ต้องสู้ไหม จึงจะชนะ นักต่อสู้ค่ะผู้มีบุญบารมีเก่านะคะ